สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องการให้ปุ๋ยทางใบกับพืชผักผลไม้ของเรานะคะ ปุ๋ยทางใบที่จะให้ก็จะเป็นพวกฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็น้ำหมักชีวภาพต่างๆ ประโยชน์ของการให้ปุ๋ยทางใบค่ะ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว หลังจากการย้ายปลูกหรือการตั้งตัวได้แล้ว ใช้กับอาการขาดธาตุอาหารในระยะแรกๆได้ดี ใช้ผสมกับสารป้องกันการกำจัดศัตรูพืช ควบคุมวัชพืช จะได้ประหยัดแรงงาน ก็คืออย่างเรามีน้ำหมักสมุนไพรเงี้ยเราจะฉีดเราอาจจะใช้ปุ๋ยทางใบร่วมกับน้ำหมักสมุนไพรฉีดพ่นไปพร้อมกันเลยเพื่อเป็นการประหยัดแรงงานค่ะ ปุ๋ยทางใบนี้ใช้กับพืชที่ปลูกในดินที่มีปัญหาเช่น ดินเค็มดินเปรี้ยวจัดดินทรายจัดหรือว่าดินเหนียวจัดซึ่งดูดซึมอาหารได้ไม่ดีหรือดินที่มีปัจจัยแวดล้อมขวางการดูดการให้ธาตุอาหารทางระบบรากเราก็ใช้ปุ๋ยทางใบได้ ช่วยลดต้นทุนการผลิตปุ๋ยต่างๆ เพราะว่าปุ๋ยทางใบนี้ต้นทุนไม่สูง อย่างเช่นพวกฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดเนี่ยต้นทุนไม่กี่บาทนะคะ น้ำหมักชีวภาพต่างๆ จึงช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ ช่วงเวลาการให้ปุ๋ยทางใบนะคะ ควรให้ช่วงเช้าและช่วงเย็น แล้วก็ช่วงเช้านี่ประมาณ เจ็ดโมงถึงสิบโมงเช้า ช่วงเย็นประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น สี่โมงเย็นถึงช่วงก่อนหมดแสงอาทิตย์ค่ะ แต่ว่าอย่าไปให้กลางคืนนะคะ เดี๋ยวจะสิ้นเปลืองเปล่าๆ เพราะว่าไม่มีแสงอาทิตย์สังเคราะห์แสง เป็นช่วงที่แสงอาทิตย์ยังไม่หมด แล้วก็ไม่ควรให้ปุ๋ยทางใบช่วงอากาศร้อนจัดๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ การให้ปุ๋ยทางใบนี้จะนำน้ำเนี่ยใส่เครื่องพ่นก็ได้ หรือว่าใส่บัวรดน้ำก็ได้ ก็ราดรดลงไปเลย หรือใช้กระบอกฉีดเหมือนที่แม่มะลิซ้อนใช้ก็ได้นะคะ การให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยมีประโยชน์แต่เราก็อย่าละทิ้งการให้ปุ๋ยทางดินนะคะ ควรให้ควบคู่กันไป เพราะว่าการให้ปุ๋ยทางดินก็ถือว่าสำคัญมากนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยต้องการดูดซับอาหารทางรากขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้น การให้ปุ๋ยทางดินก็จำเป็น การให้ปุ๋ยทางใบก็สำคัญเช่นกัน ควรทำควบคู่กันไปค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ